เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กายาพยพ หรือเรียกอย่างในรูปบาลีเดิมเดิมก็ว่ากายาวัยวะ ตามตัวหนังสือก็แปลว่า อวัยวะแห่งกาย ได้แก่ส่วนต่างๆที่ประกอบเข้าเป็นร่างกาย เหมือนอย่างส่วนประกอบแห่งบ้านเรือน รถหรือเรือเป็นต้น ส่วนประกอบแห่งร่างกายนั้นนิยมแบ่งเป็น สี่ส่วนคือเป็นธาตุสี่ ธาตุดิน คือส่วนที่ เป็นผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืด ไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า ส่วนที่เป็นธาตุน้ำ คือน้ำดี เสลดหนองเลือดเหงื่อ น้ำเหลืองน้ำตา เปลวมันน้ำลายน้ำมูกน้ำลื่นหล่อข้อน้ำมูด ส่วนที่เป็นธาตุไฟ คือไฟที่ทำกายให้อบอุ่น ไฟที่ทำกายให้ทรุดโทรมชราลง ไฟที่ทำกายให้กระวนกระวาย และไฟที่ ย่อยอาหาร ที่เป็นธาตุลมคือลมที่พัดขึ้นเบื้องบนทำลมที่พัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้องลมในไส้ลมทั่วไปตามตัวและลมหายใจ รวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันเรียกว่า อวัยวะแห่งกาย ประกอบกันเข้าเป็นร่างกาย ที่ทำอะไร ได้ ตาม ความร่วมมือกันกับสิ่งที่เรียกว่าใจ